ขอเดชะ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชาชนนานี พันปีหลวง ปวงข้าน้อยร้อยรวมใจไทยทุกดวง อาศิรวาทแม่หลวงจอมไทยราชินี ศรีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 91 พรรษา เกียรติก้องลาบารมี น้อมสดุดีองค์สมเด็จพระราชินี วโรกาสดีที่สุภาสมัยมงคลนี้แล้ว สถาปนา เฉลิมพระเกียรติยศเปริดแพรว สนองพระคุณแก้วเฉลิมพระนามาภิไธย บายบุญของชาติข้าพระบาทภูมิใจ ห่วมราชาสมัยใต้ร่มฟ้าจังแม่นดี คู่บุญญาพระบารมีองค์ภูมิพล นับเป็นบุญล้นเกิดอยู่บนพื้นแผ่นดินไทย สายพระเนตรเมตตาส่องทอดยาวไกล เหนืออีสานกลางใต้เสด็จไปเยี่ยมไทยพี่น้อง สองพระบาทยองเสด็จทองธานี หลีกฟื้นพื้นแผ่นดินถิ่นทุรากันดาร พระราชกรณียกิจนานาประการ พระราชทานดำริโครงการเพื่อพัฒนา ศิลปาชีพหัตถกรรมฝีมือล้ำค่า ส่งเสริมภูมิปัญญา สร้างอาชีพให้ราษฎร อ่อนซ้อนดีพระปิชาสามา ทางศิลป์และศาสตร์ประกาศกองโลกลือสา สง่างามสมบรมราชินีนา ของข้าถวยราชบังคมบาทบรมสี ปารักน้ำทั่วเมืองสยามอยู่ดีกินดี ใสเหลื่อมดังมณีบุญไทยมีคักแท้เด สายงามงามเทนอนามพระไทย พระเมตตาเติมใจ ลูกหลานไทยได้เพิ่งบุญ เถิดพระคุณล้นเฉลิมพระชนมพรรษา12 สิงหาปวงประชาสดุดี ตั้งตารอคอยชื่นชมพระบารมี น้อมเกล้าอัญชุลีพระพันปีหลวงปวงไทย ไตรราชโดนพรมงคลอาราธนา สมเด็จพระแม่ฟ้า เจริญมันพันวาสา ไทยฝ่าละอองธุลีพระบาทของไทยบูชา ไทยร่มบุญญาพร้อมเพรียงใจถวายพระพร จุดเทียนชัยส่องสว่างทั่วไทยนคร ข้าพระโสกนิกรถวายพระพรชัยมงคล พรประเสริฐมา อำนวยผล เกษมสุขสำราญล้น เถิดพระผู้ เจ้า ข้า